สวัสดีค่ะ ทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ดี Sky เป็นยังไงบ้างคะทุกๆคนสบายดีกันไหม <laughs> ชีวิตประจำวันของเราก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเขาไม่นอนเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็จะเปิด อ่าเรียนภาษาอังกฤษให้ลูกด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะไปเรียนภาษาอังกฤษของเขานะคะ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมา เขาก็จำได้ แต่ว่าเขาไม่พูดออกมาเป็นคำ ก็ได้ไปทีละนิดทีละหน่อยนะ ก็เจอหมออีกทีก็ หกเดือนนะ ตอนนั้นก็คงจะพูดได้แล้วนะ หกเดือนเนาะ วันนี้ก็ มานั่งพับผ้าให้ดูเนี่ย ก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วยเนาะ ที่ระหว่างพับผ้าไปด้วยนะ จะได้ไม่ เซ็ง จะได้ไม่เหงา คนนั่งพับผ้านะจะได้ไม่เหงาปากเนาะ พับผ้าเสร็จก็เอาไปรีดนะคะ เพราะว่า รถเพิ่งกลับมาจากงานศพนะคะ งานขาวดำของ เพื่อนแฟนนะ เขาเสียชีวิต เขาเป็นโรคมะเร็ง แต่เขาก็ดีมากเลยนะ เออ เขาสู้นะ เขาสู้กับคีโม แล้วทีเนี้ย เขาบอกพี่ชายเขาว่า เขาไม่ไหวแล้ว เขาก็อายุ สี่สิบสี่ ปีนะ วันเกิดเขาก็คือวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภา ยังไม่ถึงเลยนะ ยังไม่ถึง สี่สิบห้า เลย อายุ สี่สิบสี่ ปี น้องสาวสามีก็เสียตอนอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ อ่า ก็ยังไม่ถึงอายุเขาเหมือนกัน เหลือแค่ อ่า เหลือแค่สองอาทิตย์นะคะ จะถึงอายุเขา เขาก็เสียชีวิตก่อน ก็เป็นเพื่อนรักของสามีสมัยเด็กนะ รถก็ไป ที่ โอไฮโอนะคะ แอครอนนะ ไปงานศพเนี่ยแหละค่ะ ไปสี่วัน นั่งเครื่องไป ค่าเครื่องแพงมากนะ แต่มันก็อยู่ในช่วงฤดูกาลของมันแล้วเนาะนะ South Southwest นะคะ ของ อาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกนะคะ Southwest ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะคะ พันสอง ต่อสอง ต่อ ต่อเครื่องสองต่อ ก็ ขี้เกียจฟังแม่มันพูดก็ดูลูกข้างหลังก็ได้นะคะ <laughs> ก็เราจะเล่าให้ฟังว่าในการเดินทางนะ ถ้าเกิดว่า ลืมเอาใบเกิดลูกไปนะ ไม่ไม่ได้ถ่ายใบเกิดลูกอะใส่ไว้ในโทรศัพท์ไปนะ ก็ หาภาพอะไรยืนยันก็ได้ที่เกี่ยวกับวันเกิดเขา เขาไม่ได้ต้องการเจอชื่อ เขาต้องการเจอแค่วันเกิดนะ พวกเราก็ไม่รู้นะ ในเรื่องแบบนี้ แล้วทีเนี้ย คือสามีเขาเป็นคนที่แบบว่า ไม่เคยลืมนะ แต่เขารีบอ่ะเขาคงรีบอ่ะเขาลืม แล้วเขาบอกว่าอุ้ยฉันลืมใบเกิดลูก ฉันจะทำยังไง แล้วพนักงานก็บอกว่า เฮ้ยเธอไม่ต้องกลับไปบ้านหรอก ขอให้เธออ่ามี วันที่ เกิดลูกเธอกำกับก็พอแล้ว ก็ได้แล้ว เออ แล้วทีเนี้ย ไอ้รถก็บอกว่า ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้ถ่ายหรอก ฉันลบทิ้งหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วสามีก็บอกว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันถ่ายไว้หรือเปล่า อ่ะ head shoulder อ่ะอ่ะ then head shoulder head shoulder head shoulder and knee and toe knee and toe head shoulder and knee and toe knee and toe and ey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 e and ear and mouth and nose เล่นไม่ได้นะคะ ถ้าเล่นถ้าเล่นกับเขา เขาจะขี้โกง นั่นแหละที่ พวกรถผิดพลาดเนาะ ก็เลย สามีก็เข้าไปหา รูปภาพ ที่เกี่ยวกับวันเกิดลูก แล้วก็ไปเจอ รูปเท้าพอดี แกถ่ายรูปเท้าไว้ รูปเท้าลูกอะตอนที่เกิดที่โรงพยาบาลอะเออ มันก็มี วันเดือนปีเกิดลูก ก็เลยเอาให้เขาดู เออ เขาก็บอกว่า ไปได้นะ ไปได้ ไปได้ เดี๋ยว ฉันจะเขียนกำกับไว้เวลาขากลับอะ อ่า ที่ airport Cleveland อะเธอจะได้ โชว์เขา แล้วเขาจะได้รู้ว่า เออ เธอโชว์ภาพให้ฉันดูนะ แล้วเขาจะได้ให้เธอผ่านมาง่ายๆ อืม ไม่จำเป็นจะต้องพกใบเกิดลูกที่เป็นใบกระดาษนะ เธอสามารถที่จะถ่ายรูปใส่โทรศัพท์ไว้ได้ ขอให้วันเดือนปีเกิดของลูกเธอ มันตรงกับ ที่เธอ book ตั๋วเครื่องบิน แค่นั้นก็ได้แล้ว แล้วก็อ้าว ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยได้เดินทาง ไม่มีโอกาสได้เดินทางแบบมีลูกไปด้วยสักทีเนาะ ก็เลยไม่รู้สามีก็บอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเพิ่งจะรู้เนี่ยแหละครั้งแรกเนี่ยแหละ ในชีวิตของฉัน ห้าสิบปี วันๆโรสก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ลูกก็จะ วนเวียนอยู่กับ เราเนี่ยแหละ ถ้าเห็นเราทำงาน ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำงานโน่นเขาก็จะไปนั่งอยู่หน้าโทรทัศน์โน่นละค่ะ
Ma, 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 ma,
เอารองเท้าแนบใส่กระถุง
ma, ma, ma.
Go learn your English, honey. Go learn your English. Come on. เดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ <laughs> โอ้ ขำว่าเอาอะไรมาให้ เอารองเท้ามาให้ แล้วขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโรสนะคะ ถ้าครบ หกพัน เมื่อไหร่จะมา แนะนำตัวให้ฟังนะคะ อาจจะได้เห็นพระเอกของโรสด้วยนะคะ เออ อาจจะได้เห็นพระเอกของโรสออกกล้องด้วยนะ ถ้าครบ หกพัน นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มารับชมคลิปวิดีโอ